สวัสดีปีใหม่ปี 2564 นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อนุสรณ์สถานพ่อขุนงำเมือง ซึ่งสถานที่นี่นะก็เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ทางตำบลนาแก อำเภองาวจังหวัดลำปางจะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมระหว่างทั้งของสองจังหวัด จังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยาโดยสำหรับ วิดีทัศน์ที่นำเสนอในวันนี้นะครับเราก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตในปี 2564 เราก็จะเอาตำบลนาแกนี่แหละครับ เป็นตำบลตัวอย่างในการเผยแพร่สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภองาวจังหวัดลำปางครับผม
เรื่องจัดทำแผนของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราจะลงไปที่หมู่บ้านเชิญ ชาวบ้าน มาประชุม ทีนี้เราก็จะมีแนวทางว่าการค้นหาปัญหา ก็ทางชาวบ้านก็นำเสนอปัญหาแต่ละด้านมา พอเขาได้แล้วก็เรียงลำดับ ความสำคัญ1 2 3เขาก็เอามาจัดเป็นเล่ม สร้างพื้นฐานเนี่ย มันก็จะมีเรื่องถนน ซึ่งเป็นปัญหาปัจจัยพื้นฐานที่ ชาวบ้านมีความต้องการเพื่อสัญจรหรือขนสินค้าการเกษตรเนี่ยก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนี่ก็ส่วนมากก็จะให้ในองค์ความรู้ในการอบรม ประเภทของขยะจิตอาสาแต่ละหมู่บ้านเราก็มาทำความสะอาดถนนหลักๆ
การจัดทำสารสนเทศ ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลนาแก ก็จะมีการวิเคราะห์ระดับปัญหาของตำบล 5 ด้าน ท่านด้านการ พัฒนาด้านอาชีพ ด้าน การบริหารจัดการทุนชุมชน การบริหารจัดการทั่วไปนะรวมถึงการบริหารจัดการความเสี่ยง การแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งเราจะเอามาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ผมชื่อโปรแกรม CIA หรือ Community Information Radar Analysis ก็สำหรับโปรแกรม CIA ตำบลนาแกเขาก็ได้วิเคราะห์ทุกหมู่บ้านท่าน 6 หมู่ ก็จะพบว่าส่วนใหญ่นะครับท่าน 5 ด้านนี่นะครับผมจะมีปัญหาน้อยนะซึ่ง ค่าคะแนนระดับปัญหานะครับผมที่หนักที่สุดที่จะต้องวิเคราะห์เป็นปัจจัยแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าปัญหาจะเน้นที่ด้านทุนชุมชนเป็นหลักเขาก็จะต้องมาบูรณาการจัดทำแผนชุมชน โดยเน้นปัญหาที่ด้านทุนชุมชนนี่เป็นหลักเป็นสำคัญครับผม สำหรับตำบลนาแกนะครับผมก็มีครัวเรือนสมาชีพชุมชน ต้นแบบผมที่ได้รับเชิดชูเกียรติให้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดประจำปี 2563 นะครับ ผมของผู้ช่วยอรุณนนทมานนะครับผม บ้านทุ่งศาลาหมู่ที่1ตำบลนาแกอำเภองาวจังหวัดลำปางเขาก็จะมาถามผู้ช่วยว่ามีการดำเนินการสัมมาชีพชุมชนจะได้พ่อง ยันแรกก็ต้องมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนก็เนี้ยเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ เนี่ยครับ
และเกี่ยวกับอาชีพที่เนี้ยการปลูกผักนี่มีการบริหารจัดการจะได้พ่องครับ
ไอ้ผัก ช่วงนี้ครับเนาะผมก็ปลูก กะหล่ำปลูกผักชีแล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง กระเทียม พริก
บ่มีบ่อปลาตัว
มีบ่อปลาครับมีบ่อปลา
มีปลา อย่างพ่องครับ
ในบ่อน้อยเนี่ยผมเลี้ยงปลาทับทิมแล้วก็ในกระชังผมก็เลี้ยงปลาทับทิมด้วยแล้วก็ในบ่อใหญ่นั่น มันมีปลาตะเพียน
นอกจากเกี่
หลากหลายอ่ะ
ยวกับสัมมาชีพการ ยะงานเพื่อสังคมในฐานะผู้ช่วยนี่มีอย่างพ่องครับผม
พัฒนา
เป็นจิตอาสานะครับผม
ครับเป็นจิตอาสาครับผมขยะนี่ผมก็แยก ของใครของมันครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านแม่ห้างตำบลนาแกหมู่ที่4สำหรับตรงนี้ก็เป็นฐานอะไรอย่างครับพ่อหลวงฐานเรียนรู้
อนุรักษ์สุขภาพครับ
อ๋อฐานนี้มีอะไรอย่างพ่องครับ
มีน้ำมักนะครับ มีปุ๋ย
น้ำมัก
นะครับ ปุ๋ยหมัก แล้วก็ ที่อันทำระบบชีวภาพครับ
แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย
บำรุงพืชแล้วก็ไล่แมลง
คณะทำงานนักท่องเที่ยวมาเรียนรู้ติดตามตลอด
มีชาวบ้านมาเรียนรู้ครับ มาดูการก่อสร้าง ชีวภาพนะครับ
ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลบ้านแม่ห้างนะครับ สำหรับตรงนี้ก็สร้างบ้านดินใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวกับคณะดูงานในอนาคตโดยได้ครับผม
นั่นนะครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาในอนาคตนะครับ โคกหนองนาโมเดลก็คือรูปแบบการบริหารจัดการที่ดิน บริหารจัดการแหล่งน้ำนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นโคกเป็นที่สูงเป็นหนองมีบ่อปลานะครับ แล้วก็มีการทำนาโดยรวมถึงเป็นการใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ตัวอย่างตรงนี้ก็ปลูกผักอะไรอย่างพ่องครับ
คะน้า กะหล่ำ หอม
ตะไคร้ตัวนะครับผมมะเขือ ครับผม
เทศ
มีบ่อป่าตัวเจ้าก็ครับ ป่าอย่างพ่องครับ
เรื่องปลาดุก
โคกหนองนาโมเดลบ้านแม่ห้างนะครับ ในอนาคตก็จะได้ รับการให้เป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาระดับจังหวัดตัวนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นฐานหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฐานค้นเอาถ่านนะครับ ก็เป็นฐานที่งะน้ำส้มควันไม้ซึ่งจะมีเตาเผาถ่านที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความดันในการทำน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้นี่มีประโยชน์อะไรอย่างพ่องครับ
ก็ไล่แมลงเนาะครับ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรครับ
จากที่ผมศึกษามาเพิ่มเติมก็ป้องกันสัตว์มีพิษโดยครับ เป็นสารปรับผิวให้นุ่มครับ และมีประโยชน์หลายอย่างเอาไปรด ต้นไม้อย่างก็ได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองชาวปากะยอบ้านแม่ห้างนะครับ ก็เป็นกลุ่มอาชีพหนึ่งนะที่เนี่ยผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มโอท็อปโดดเด่นกลุ่มหนึ่งนะครับ ของอำเภองาวที่มีตลาดออกไปจำหน่ายหลายที่ออกไปจำหน่ายที่ไหนพ่องครับ
ส่วนมากเนาะเราจะทำเป็นผืนผ้า
ครับ
เย็บลายแล้วก็เอาไปส่งให้ร้านค้า
อย่างเช่นร้าน
ร้านดีดีกิฟต์จะ
ดีดีกิฟบูติก
ดีดีกิฟต์จะเอาลายนี้ไปส่งให้เปิ้นแล้วเปิ้นก็จะเอามาแปรรูปนะเอาไป ทำเป็นกระเป๋าแล้วก็เอาผ้าของกะเหรี่ยงไป ตกแต่ง
อย่างงานอำเภอเคลื่อนที่งานจังหวัดเคลื่อนที่ก็เอามาแสดงแล้วก็จำหน่ายตัวมีทั้งเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายนะครับ และยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปหลายอย่างย่ามก็มีตัว
เสื้อ
ผ้าโพกศีรษะก็มี ซึ่งถือว่าผ้าทอที่นี่นะเป็นเอกลักษณ์ของชาวปากะยอนะครับยะด้วยการทอมือทอกีเอวแบบดั้งเดิมของชาวปากะยอตัวนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับก็มีลายผ้าทอพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานะครับ ก็ซึ่งลายผ้าทอพระราชทานนี่นะครับ ทางกรมการพัฒนาชุมชนเขาก็ส่งเสริมให้ประชาชนชาวบ้านกลุ่มโอท็อปนะคือทอเป็นลายมัดมีนะครับ ชื่อลายพระราชทานนี่ก็ชื่อผ้าทอมัดมี ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีที่จะเอามาส่งเสริมสนับสนุนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ ประชาชนชาวไทยทุกคนรวมถึงกลุ่มโอท็อปอย่างกลุ่มของแม่ครูด้วยนะครับ ซึ่งแสดงถึงความรักนะครับที่พระองค์นะครับ มีต่อปวงชนชาวไทยทุกคนครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสถานที่นะครับ ที่เราสามารถมาบันทึกเพื่อเป็นองค์ความรู้เป็นจุดเด่นของตำบลนาแกนะครับ ก็ที่กฤษณพงษ์ฟาร์มนะเป็นตัวอย่างของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของเกษตรคนรุ่นใหม่นะครับ ผมหรือที่ห้องว่ายัน Smart Farmer นะครับ ก็จะถามนะครับ ผมว่าที่มาของที่นี่เป็นอย่างพ่องครับและเนี้ยอย่างพ่อง
คือเริ่มแรกเลยก็เป็นที่นาว่างเปล่านะครับ พ่อแม่ก็ มีตี้ไว้ครับเนาะก็เลยอยากปิ๊กมาอยู่บ้านครับ ก็เลย
ครับ
คิดว่ามาปรับเปลี่ยน ยามเป็นสวนผสมเนี่ยครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ก็เริ่มด้วยการปลูกมะนาวครับปลูกมะนาวในบนบ่อแล้วก็มาเลี้ยงนกกระทา แล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปทีละน้อยทีละน้อยครับ
มีหน่วยงานใดมาสนับสนุนพ่องครับ
มีเข้ามาดูนะสนับสนุนแบบจริงจังก็ยังบ่ได้มีครับก็จะมีงบของ ท่านผู้ว่าทรงพลครับอดีตท่านผู้ว่าเนาะครับ
ครับผม
ก็ได้งบของเพิ่นมา50,000ครับ
ที่นี่นอกจากปลูกพืชและเนี้ยอย่างอีกพ่องครับผมโคกหนองนา เนี้ยจะได้พ่องครับผม
ก็ตอนนี้ก็ได้ไปเข้าร่วม กับโครงการครับเนาะก็ กำลังวางแบบแผนที่ว่าจะปรับปรุงพัฒนาครับ คือทำประมงไปตัวครับเนาะประมาณ พฤษภาอย่างประมาณนี้ครับประมงจะคือเป็นศูนย์เรียนรู้ของด้านประมงตัวครับ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของ ศูนย์บ่มเพาะของ Young Smart Farmer
สัตว์น้ำทุกชนิดนะน้ำจืดนะครับเนาะ
ครับ ครับ จะเป็นปูนากุ้งก้ามกรามครับเนาะกุ้งฝอยหอยขม
ครับผม
ครับเป็นปลานิลปลาทับทิมปลาดุก
ผักผลไม้ก็ มีเยอะผสมผสานเนี่ยนะทำนาตัวครับผม
ครับ ทำนาเหลือพื้นที่ทำนา1ไร่ครับก็ทำเป็น นาอินทรีย์ครับเนาะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่กับหอมมะลิแดงครับ
ครับ ครับรวมถึงมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายตัวจะครับยันนี่เป็นอย่างครับผม
ครับ อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แพ็คสุญญากาศครับ
ครับมีสรรพคุณจะได้ผ่องครับ
มีน้ำตาลน้อยครับเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ว่ารักสุขภาพครับเนาะแล้วถ้ายังเป็นหอมมะลิแดงนี่ก็คือ เป็นหมู่ที่ว่า ก็เป็นเบาหวานครับเนาะ
ครับผม
ครับจะกินจะใจตัวนี้ดีครับ
ลดน้ำตาลในเลือดตัวนะครับ
ก็มาเดียวนี่ก็ได้เป็นศูนย์บ่มเพาะของ Young Smart Farmer นะครับเนาะแล้วก็ปลูกมะนาวก็จะมีอยู่หลายพันธุ์นะครับ ถ้ายังเป็นพันธุ์แป้นตาฮิตินี่ก็จะส่งให้ อ้ายเปิ้นที่อยู่ลำพูนนะครับเป็นประธาน Young Smart Farmer ครับเนาะอยู่ลำพูนนั่นก็จะยากเพื่อจะยาก ชากุหลาบมะนาวโซดาครับเนาะ แล้วถ้าเป็นส่วน มะนาวเป็นมะนาวแป้นทวายอันนี้ก็จะส่งที่ร้านกาแฟอเมซอนนะครับถ้าเป็นแป้นนี่มันจะหอมครับเนาะ มันจะมีกลิ่นหอม เขาจะเอาไปทำน้ำขายครับ แล้วก็ถ้าเป็นแป้นพิจิตรอันนี้ก็จะส่งตามร้านค้าทั่วไปบ้านเฮา บ้านแม่ค้าตำส้มเนี่ยประมาณนี้
นี่นะครับผมก็อยู่ที่บ้านแม่แป้นหมู่ที่5ตำบลนาแกนะครับซึ่งหมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างหนึ่งของตำบลนาแกสำหรับหมู่5นี่อาชีพที่ส่งเสริมก็จะเน้นการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงอ้นนะครับซึ่งอ้นนะครับเป็นสัตว์
อาหารหน้า กล้อง
เลี้ยงที่พัฒนาจากสัตว์ป่านะครับ ก็เป็นสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับอ้นนี่ป้อหลวงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับผม
ตอนนี้เลี้ยงมา1 ปีครับ
เนี้ยรายได้คือนักก็ครับผม
ก็รายได้กับประมาณเดือนละ 5,000 ครับ
ส่วนใหญ่จะขายเป็นขายเดียวๆหรือขายคู่ครับ
ขายเดียวครับ อายุได้2 เดือน ขายตัวละ 1,500 บาทถึง 2,000 ครับ
สำหรับอาหารที่เลี้ยงอ้นนี่ก็หาง่ายตัวจะก็ครับผมเป็นวัสดุเศษ
ครับผม
พืชผลการเกษตรหมู่นี่อย่างข้าวโพด
ครับ ครับผม
ครับซากผลไม้อะไรอย่างหมู่นี่ใช่ก็ครับผม
ครับกินทุกอย่างครับ โดยเฉพาะไม้ไผ่ครับ หาตัดง่ายครับ
ซึ่งปัจจุบันอ้นนี่ก็พัฒนาให้เป็นสัตว์ที่ให้คุ้นเคยกับคนได้ตัวจะก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเลี้ยงแล้วก็พัฒนากันมาเป็น10 ปีแล้วก็เลี้ยงกันหลายหมู่บ้านนะครับ ยันบ้านแม่แป้นนี่ยันบ้านป้อหลวงก็สนับสนุนให้เลี้ยงอ้นนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมตัวครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงอ้นนะครับ หรือเขาฮ้องว่าเป็นตุนก็ได้ตัวนะครับ ก็จะหันว่าอ้นจะกินพวกข้าวโพดเป็นหลักนะครับ ผมยันเศษผลไม้ยังเปลือกแตงโมหรือผลไม้อย่างอื่น หรือหน่อไม้นะครับ อ้นเขาก็กินต้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงอ้นไว้ในวงบอนะครับ เพราะว่าอ้น บอสามารถปีนป่ายออกจากวงบอได้นะครับ ควรจะเป็นวงบอที่หนาต้อยนะครับรวมถึงนะครับ วัสดุที่รองพื้นของวงบอนะครับ ก็จะต้องมีอย่างนั้นนี่ก็เป็นโลหะไว้รองนะครับ เพราะถ้าเป็นพื้นดินนะครับ อ้นมันก็จะขุดดินแล้วก็ออกมาหนีมาได้ตัวนะครับ ต้องเลี้ยงในวงบอเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงไว้ในกรงหรือเลี้ยงไว้ใน วัสดุที่เป็นไม้นี่อ้นก็จะสามารถปีนออกมาได้นะครับ นอกจากการเลี้ยงอ้นเป็นการเลี้ยงหนูนาหนูพุกตัวนะครับ ก็จะ เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเลี้ยงอ้นก็มีหนูนาอาหารก็กินแบบเดียวกันนะครับ จะเป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนกันนะครับ บ้านแม่แป้นนะครับ ชาวบ้านก็สนับสนุนให้มีการเลี้ยงไก่ตัวอย่างนั้นนี่ก็เป็นไก่กระดูกดำนะคือเป็นไก่พันธุ์เนื้อชนิดหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นไก่กระดูกดำนะครับ ผมแหมพันธุ์หนึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็มีไก่พันธุ์ไข่ตัวนะครับ มีการเลี้ยงเป็ดเทศตัวนะครับ ซึ่งเป็นเป็ดพันธุ์ไข่ครับ กิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทางอบต.นาแกสนับสนุนก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเกี่ยวกับการลดโลกร้อนนะครับ คือการทำถังขยะเปียกเพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างด้านหน้านี่นะครับเป็นถังขยะเปียกที่มีการขุดหลุมนะครับ และรองรับด้วยภาชนะพลาสติกนะครับ ถังน้ำก็ได้แล้วมีการนำเศษนะครับ ผมเศษอาหารหรือเศษผลไม้เศษวัสดุการเกษตรนะครับ มามักไว้รวมถึงมีการใส่ กากน้ำตาลปุ๋ย EM ตัวนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ช่วยลดขยะนะครับ ผมและใช้เป็นปุ๋ยสำหรับพืชตัวนะครับ แม่แป้นก็เป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะเป็นหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือเรียกสั้นๆว่าโครงการกขคจซึ่งหมู่บ้านนี้ก็ได้รับรางวัลนะครับ ผมเป็นหมู่บ้านโครงการกขคจกองทุนชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดรองชนะเลิศอันดับ3ประจำปี 2563 นะครับ อย่างโครงการกขคจของบ้านแม่แป้นนี่ก็มีคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นเป็นปัจจุบันใช่ก็ครับปอหลวง
แม่นครับ
มีการประชุมนี่มันก็ครับผมประชุมคณะกรรมการกับสมาชิกเนี่ยครับ
ไอ้ 2 เดือนต่อหนึ่งครั้งครับ
และก็มีการทำการจดรายงานการประชุมโดยที่ก็ครับครั้งนะครับผม
ครับทุกครั้งครับ
ซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็เป็นข้อมูลปัจจุบัน เนาะแล้วก็ยังมีการเนี่ยบัญชีคุ้มท่านบัญชีคุ้มเงินฝากธนาคาร บัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมาย และบัญชีคุ้มลูกหนี้ที่มี
ลูกหนี้
การจด อย่างละเอียดเป็นข้อมูลปัจจุบันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ในการบริหารจัดการโครงการกขคจ นะครับ สำหรับกขคจส่วนใหญ่เขากู้เอาไปเนี่ยอย่างครับผมป้อหลวงหมู่นี่
ส่วนมากจะเอาไปการเกษตรครับเพราะบ้านเขาเป็นบ้านการเกษตรครับ
ด้านการเกษตร อย่างเช่นไอ้หยังพ่องครับเอาไปซื้อไอ้หยังพ่อง
ปลูก เอาไปเป็นในซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับซื้อแตงนะครับเมล็ดพันธุ์แตงเมล็ดพันธุ์ถั่วนะครับฝักยาวนะครับ
มีปุ๋ยมียาตัวก็ครับผม
ก็มีครับแต่ส่วนมากบ้านเขาจะเป็นบ้านใหญ่นะครับเขาสามารถก็คือว่ากระจายนะครับ
ครับ
จะได้มาเยอะนะครับครอบครัวหนึ่งอาจจะได้ประมาณ 3,000 บาทนะครับถึง 5,000 บาท
ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่ครัวเรือนเป้าหมายเขาก็เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์แล้วก็คืนตามกำหนดเลยก็ครับผม
ครับผมคืนตามกำหนดครับโดยบ่มีดอกเบี้ยครับ
ครับแสดงว่าหมู่บ้านนี่นะครับมีการบริหารจัดการที่ดีที่เป็นแบบอย่างเลยนะครับผมสำหรับการบริหารจัดการ กองทุนโครงการกขคจครับ
กองทุนแม่ของ ตำบลนาแกนะครับเนาะ เด่นในเรื่องของการชุมชนเข้มแข็งซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก กองทุนพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถ1หมู่3และก็หมู่5ในตำบลนาแก แล้วก็ได้ขยายเครือข่ายร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาแก แล้วก็ ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภองาวของอำเภองาวป้องกันอำเภองาวนะครับเคลื่อนได้รับทุนพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าอยู่ 8,000 บาทเป็นทุนตั้งต้น เอามาขับเคลื่อนกิจกรรมของ ชุมชนเข้มแข็งตำบลนาแกซึ่งมีองค์ประกอบในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ หาทุนระดมทุนเพิ่ม เพื่อเอาไปขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ เพื่อจะทำชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งก็ภายในตำบลนาแกก็ได้รับการตอบรับ การทำงานร่วม ในภาพรวมตำบล ซึ่งมี3หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านแกนนำในเรื่องของชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งได้งบประมาณมากับขับเคลื่อนในเรื่องของ ค้นหาผู้ค้า ผู้เสพก็ ผู้ผลิต ในพื้นที่นะซึ่งก็ปัญหาส่วนใหญ่จะได้มาจากกับผู้เสพ และก็จำหน่ายรายย่อย ซึ่งทำให้ชุมชน มีกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเป็นตะเข็บชายแดน แล้วก็ในชุมชนก็มีศูนย์เรียนรู้ของกองทุนแม่นะ ซึ่งต่างบ้านต่างจังหวัดหรือในพื้นที่เองก็เข้ามาดูงานมาศึกษาในรูปแบบของคณะกรรมการ ชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งมีองค์กรในของตำบลก็ อย่างที่ได้กล่าวมาว่ามี การดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกันแบบบูรณาการ ครับ ในเรื่องของกองทุนแม่ การขับเคลื่อนด้านกิจกรรม ทุกปีเขาจะมีการรณรงค์ทุกหมู่บ้านในพื้นที่ในตำบล รณรงค์เรื่องการเฝ้าระวังเรื่องยาเสพติดเนาะ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องโทษของยาเสพติด มีด้านสาธารณสุขตำบล มีหมอเข้าไปตรวจดูแล ผู้ป่วยผู้ที่ผ่านการบำบัด โดยใช้งบประมาณของ ทางอบท.ในเรื่องของ สนับสนุนในเรื่องการค่าใช้จ่าย ส่วนในเรื่องของ งบประมาณในพื้นที่ของกองทุนแม่นั่นเนาะก็ได้เอาไปสนับสนุนสร้างอาชีพนะอย่างเยาวชนมีต้องการในอาชีพอย่างปลูกมะนาวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวเขาก็ทำให้คนที่ได้ผ่านการ อบรมบำบัดยาแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ต้องควบคุมใจให้คนมีใจสงบนิ่งเยือกเย็นก่อนที่จะออก เข้าไปอยู่ในครอบครัวในชุมชนได้อย่างมีความสุข ครับ
ก็ในส่วนของการประชาคมนะครับในการค้นหาผู้เสพภาพรวมของระดับอำเภอ ก็หลังจากมีการค้นหาประชาคมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนำตัวกลุ่มผู้เสพเราเนี่ยเพราะว่านโยบายเป็นถือว่าคนเสพเป็นคนป่วยนะครับก็เลยต้องนำกลุ่มเสพเราเนี่ยพาไปรักษาในสถานที่ที่มันเหมาะสม แล้วก็แห่งส่วนหนึ่งที่ ช่วงนี้ก็คือช่วงเข้าช่วงหน้าแล้งละก็จะเป็นเรื่องปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับ ที่ผ่านมาก็ทุกภาคส่วนนะครับก็รวมถึงฝ่ายปกครองนะครับทั้งโดยเจ้าที่ป่าไม้ก็ได้ร่วมกันนะครับทำแนวกันไฟลาดตระเวนนะครับ เรื่องการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะ
ในกิจกรรมการดำเนินงานของรพ.สต.บ้านแม่แป้นนะครับเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทาง Facebook โดยกิจกรรมหลักๆของเราก็จะมีอยู่ 4 ด้านนะครับ ในด้านของการส่งเสริม สุขภาพนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีการทานผักผลไม้นะครับ ส่งเสริมด้านความรู้กับพี่ๆอสมนักอบรมนะครับ ด้านที่ 2 ก็เป็นด้านของการป้องกันโรคนะก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการสำรวจน้ำยุงลายนะครับ เพื่อ ป้องกันโรคไข้เลือดออก แล้วก็ จะมีในส่วนของการเฝ้าระวังในโรคของบ่ติดต่อนะครับ ในโรคของเบาหวานความดัน โดยการที่ เน้นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มี ความเสี่ยงจากทางด้านพันธุกรรมหรือด้านที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของด้านฟื้นฟู ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลหลังจากที่ ผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ เพื่อลดการ ทุพพลภาพ อวัยวะต่างๆนะครับกลับมาเป็นปกติเยอะที่สุดนะครับ ด้านที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของด้านการรักษาโรคทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของงานนโยบายต่างๆนะครับ ที่ทางรพ.สต.ได้เข้าร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทางเพจ Facebook เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานกิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่หรือโครงการศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่ของอำเภองาว สำหรับเดือนนี้เดือนมีนาคม 2564 นั้นอำเภองาวก็ได้มาจัดกิจกรรมที่บ้านสันติสุขหมู่ที่ 6 ตำบลนาแกนะครับผมการให้บริการนะครับของหน่วยงานราชการต่างๆอย่างด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นการบริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแกบ้านแม่แป้นนะครับ ก็จะมีบริการตรวจวัดความดันโลหิต คัดกรองโรคเบาหวานโดยนะครับ รวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการโดยครับ สำหรับทางกศน.อำเภองาวยังมาออกบริการอำเภอเคลื่อนที่วันนี้มีบริการอหย่างพ้องครับผม
กศนเพิ่นเอาอาชีพมาส่งเสริมให้ชาวบ้านสันติสุขนะครับเนาะวันนี้มาได้ทำ มะขามสามรสนะครับ เป็นกลุ่มอาชีพระยะสั้นนะครับเนาะหลักสูตร6 ชั่วโมงนะครับ โดยการเอาผลผลิตทางการเกษตรที่มีในหมู่บ้านที่มันเหลือใช้นะครับเนาะเอามาแปรรูปให้มีคุณค่า ขึ้นนี่นะครับ ห้องสมุดครับห้องสมุดอำเภองาวของเรา ก็ได้นำหนังสือ เกี่ยวกับเด็กๆเนาะหนังสือ
มีนิทานโดยนะ
มีนิทานโจยครับมีหนังสือสำหรับผู้ใหญ่หรือคนสนใจนะครับอยากจะมาศึกษาหาความรู้
มีลูกคิดโดย
มีลูกคิดโดย
ฝึกทักษะการคิดคำนวณโดย
ทักษะ ของ ตำบล ก็มีนักศึกษาสาสมัญอยู่ที่นี่โดยนะครับ มีระดับม.ปลายกับม.ต้นนะครับอยู่บนนี้
ครับ ว่าทุกท่านนะครับ หลังจากได้ชมวิดีโอชุดนี้จะได้เห็นตัวอย่างแนวทางของการพัฒนาตำบลสารสนเทศต้นแบบ ตำบลนาแก อำเภองาว จังหวัดลำปางในทุกๆด้าน ทุกๆหน่วยงานหลายๆ องค์กรมาช่วยบูรณาการแก้ไขปัญหาของตำบลนาแก อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอสื่อสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ